สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็มาพบกับรายการคุยกับเซียนซึ่งวันนี้ผมอยู่ในสนามพระเครื่อง เอส ซี พาซ่าสายใต้ เราจะได้มาพบกับ เซียนท่านใดเดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี พามาพบกับเซียนน้ำดีอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือคุณต้อมสับปะรด
ครับผมว่าสวัสดีครับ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 
อ้าวเดี๋ยวพอดีแฟนเพจหน่อยนิดนึง ครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยอยากจะมาถามประวัติคุณต้อมสักนิดหนึ่ง
อืม
ก่อนที่มาเป็นต้อมสับปะรดเนี่ย
ครับ
มันมีที่มายังไงกันเดี๋ยวผมจะถามเลยว่า หนึ่งคำถามแรกเนี้ย
ครับ
คำถามแรกที่อยากจะถามมากๆเลยก่อนที่จะมาเล่นพระเครื่องเนี่ยคุณต้อมทำอะไรมาก่อน
ครับ ผมว่าทำไร่สับปะรด
ทำไรสับอ๋อที่มาของชื่อต้อมสับปะรดเลยอ๋อ
ต้มสับปะรดคือทำไร่สับปะรด
ทำไรสับปะรด
ครับ
แล้วเข้าคำถามเนี้ยผมรู้สึกว่าคนที่อยากรู้เนี่ยเขาก็ มันมันคือข้อครหาว่าเฮ้ยคุณทำอะไรอยู่ดีคุณมาเล่นพระแล้วมันดังได้ยังไงอ่าคำถามที่สองแล้วกันเอาเข้าคำถามเลย
คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ย
อ่า
ทีแรกเนี่ยผมไม่รู้จักพระเครื่องหลวงปู่หลิว
ใช่ครับ
แต่ว่าผมเนี่ย นำสับปะรดเนี่ยไปส่งในตลาดก็คือตลาดศรีเมืองตลาดราชบุรี
ครับผม อ๋อ
นะครับแล้วภาพจำของผมเนี่ยก็คือว่าเห็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ครับผม
นะครับ แขวนพระเต่า
อ๋อ
แล้วทุกคนเนี่ยโหจะเหมือนแบบร่ำรวยมากใส่ทองเส้นใหญ่แขวนพระเต่า
ครับผม ครับผม ครับผม
ข้อมือนี้เส้นใหญ่ๆมันเป็นภาพจำผมว่าคนแขวนพระหลวงปู่หลิวเนี่ยทำมาค้าขายไม่ต้องห่วง
อ่า อื มเกี่ยวกับค้าขายนะ
ใช่มันเป็นมันเป็นภาพจำของผม
อืม อ่า
ซึ่งผมเนี่ย ก็เริ่มศรัทธาตั้งแต่ผมยังไม่รู้จักพระเครื่องหลวงปู่หลิว
อ๋อ ยังไม่รู้จักพระเครื่องครับผมอ่ะ
ใช่ครับ ได้ได้แต่รู้ว่าเอ้ยเป็นพระเต่า
ครับก็คือหลวงปู่หลิวเรา
ก็เลยถาม เออใช่ก็เลยถามเขาว่าหลวงพ่ออะไร
ครับผม
เพราะที่แรกก็ไม่ไม่รู้ว่า
อันนี้คือที่มานะ
คือที่มา
ขอคำถามที่สองเลย
นะฮะ
คุณเล่นพระมากี่ปีแล้ว อ่า
ปีนี้เข้าปีที่ แปด
ปีที่แปดก็ถือว่าถือว่าเร็วนะก็โตเร็วมากเหมือนกันนะเพราะในสื่อโซเชียลหลายๆสื่อเนี่ยรู้จักต้อมสับปะรดหมดแล้วนะ
ปีที่แปด จังหวะ ต้องบอกให้ฟังอย่างนี้ว่า
ครับผม
ผมเนี่ยถือว่าเข้ามาเนี่ยจังหวะดีเพราะว่า
ครับผม
ช่วงนั้นเนี่ยพระก็ยังราคาถูก
อ๋อ
อย่างเช่นรวยไม่หยุดเนี่ยที่ขายกันหมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่น
อืม
ตอนนั้นองค์ละพันกว่าบาท
ครับผม
ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ผมถึงว่าเออเข้ามาจังหวะดีถามว่าแล้วเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
อ่า
เออมีคำถามเยอะมากเลยว่าใช้ทุนเยอะไหม
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเริ่มต้นเล่นพระเนี่ยจากทุนประมาณสองพันกว่าบาท
เลยเหรอ อ๋อ
แต่ก็เริ่มไต่เต้ามาเรื่อยๆซื้อพระแท้มา
ครับ
ก็มันเจอนิยายมาก่อนคือ
ครับโดนมาก่อนนะง่าย
มันเล่นเขาเรียกว่าเล่นหลงทาง
ๆอ่าโดนมาก่อน
หลงทางเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีความรู้
อ่าคุณต้อมนี่เล่นแต่สายเดียวเลยไหมเล่น
เล่นสายกูหลิว
ถ้าเอาตอนเข้าแรกๆเนี่ยเล่นปูหลิว
กูหลิวล้วนๆเลยกูหลิวล้วนๆครับ
โดยตรงเลย อย่างเงี้ยงั้นในเมื่อในมีคำถามนี้แล้วเนี่ย ผมขอคำถามที่สามเลยได้ไหม
อ่า
คำถามที่สามเนี่ยคือการเล่นพระของทุกคนเนี่ยต้องมีช็อตมหัศจรรย์
อืม
ช็อตมหัศจรรย์เนี้ยคือรุ่นไหนซื้อเท่าไหร่และขายเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ช็อตมหัศจรรย์น่ะเหรอ
ครับผม
ก็เป็น รุ่นแรกเนื้อนวะ
รุ่นแรกเนื้อนวะอ่ารุ่นแรกเนื้อนวะ
ซึ่งตอน
ปีหนึ่งหกนะ
ปีหนึ่งหกซึ่งตอนนี้ตอนนี้มีคนส่งพระมาขาย
ครับผม
เราก็ดูแล้วว่าเป็นนวะ
ครับผม
แต่เขาคิดน่าจะเจ้าของนะคิดว่าน่าจะเป็นทองแดง
อ่า
ผมก็เขาถามผมก็ถามเขาเปิดเท่าไหร่ครับพี่
ครับผม
ผมเขาก็บอกมาหนึ่งแสนบาท
อ่า
ผมก็บอกโอเคพี่ตกลงผมขอไปดูองค์จริง
ครับผม
ถ้าไปถึงปุ๊บถ้าชอบปุ๊บผมจ่ายตังค์คือว่าไม่มีการไปต่อราคา
ครับผม อ่า
ก็คือเจ้าของพระเนี่ยเพราะว่าปกติเนี่ยรุ่นแรกต้องไล่ฟังว่ารุ่นแรกเนื้อทองแดงเนี่ย
ครับผม
เล่นกันอยู่ประมาณแสนแสนกว่าบาท
แสนอ่าแสนใช่ครับ
ครับเขาก็คิดว่าเป็นเนื้อทองแดงเขาก็บอกขาย
อ๋อ
ซึ่งอันอันอันตรงนี้ต้องพูดก่อนว่า
อ่า
มันเป็นความรับผิดชอบตัวเอง
ครับผม
เวลาโดนเก๊ผมก็โดนเก๊
ถูกต้องคุณต้องรับผิดชอบตัวเอง
องค์เป็นแสนผมก็รับผิดชอบตัวเอง
ใช่ครับผมเป็นเรื่องปกติของเซียนพระนะ
นะครับ แต่เนี่ยผมซื้อซื้อได้หนึ่งแสน
ครับผม
พอผมไปดูองค์จริงปุ๊บเป็นนวะจริงด้วย
อ๋อโชคดีเราเลย
พระ พระองค์นั้นกลับมา พอกลับมาถึงถ่ายรูปลงเฟซขายไปสี่แสนห้า
สี่แสนห้าเท่ากับคุณต้อมซื้อแสนหนึ่งถูกไหม
ครับ
ซื้อแสนหนึ่งก็กำไรสามแสนห้าเลยนะโอ้โหก็ถือว่าเป็น
แล้วมัน มันมีหลายช็อตช็อตมหัศจรรย์
อันนี้ก็อันนี้ก็หลัก
เอาเนี้ยเอาช็อตเนี้ยที่เราให้ทุกคนอยากรู้
เนี่ยมี มีมีหลายช็อต
เวลาลง
แบบช็อตหนึ่งกำไรเป็นล้านก็มีมันก็เยอะ
ครับผม แล้วเดี๋ยวผมขอถามคำถามที่สี่ต่อเนื่องเลย
อ่า
พระที่คุณต้อมรู้สึกว่ามันมันประทับใจหรืออยู่ในใจเราในส่วนของหลวงปู่หลิวเนี่ยที่เรามีประสบการณ์เนี่ยเราเราชอบรุ่นไหนหรือแขวนรุ่นไหนแล้วศรัทธารุ่นไหน
ก็ต้องรวยไม่หยุด
รวยไม่หยุดทำไม
รวยไม่หยุด
อ่ะมันต้องมีเหตุผลละ
หนึ่งเนี่ยรวยไม่หยุดเนี่ย คือเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์กับผม
ครับผม
เออถ้าท่านถ้าคนที่ติดตามผมเนี่ยก็จะรู้สักประมาณสี่ปีแล้วผมประสบอุบัติเหตุรถชนที่ว่าดังมากเลยใช่แล้วก็คือ
อ่า ครับผม อ๋อรถชนประสานงานะ อืม
รถเนี่ยขายซากทิ้งทั้งคู่ทั้งคู่กรณีเลยนะ
อ่า ครับผม
แล้วก็แต่ผมเนี่ย
แต่คือเราไม่ตายง่ายๆดีกว่า
ไม่ไม่ตาย
แล้วก็รักษาตัวจนหายดี
จนหายจนกลับมาโลดแล่นได้ต่อเนี่ย
แล้วก็ผมจะเท่าที่ผมจำได้ไม่ผิดนะ อ่ามันจะมีผ้ายันด้วยใช่ไหม
พยันประกันชีวิตด้วย
นี่นี่นี่ก็จะมีอยู่นะก็ที่ที่แขวนตามคุณเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ขณะนึงเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดแคล้วคลาดปลอดภัยดีกว่าเนาะหลวงปู่หลิวแล้วก็
ครับ
นี่ผมดูอยู่องค์เดียว
ค้าขาย นะตรงนี้
องค์นี้ก็
คำถามที่ห้าผมขอถามเลยว่า
ปลายขาจุด
ในการเล่นพระเนี่ย
ก็บินเหมือนกันปลายขาข้างบนของข้างเดียว
ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย คุณต้อมได้อะไรจากการเล่นพระบ้าง
ได้อะไรจากการเล่นพระเหรอครับ
มันก็บินเนี่ย
ใช่ครับ
หนึ่งนะครับ พอเราเริ่มเข้ามาสู่วงการเนี่ยมันเหมือนว่าเฮ้ยมันเป็นทางของเรา
ครับผม
มันเป็นทางของเราเนี่ยหนึ่งนะครับ
คุณขายได้กี่บาทตอนนี้
ได้ความทรงจำที่ดีขึ้น
ผมเห็น
อ่าโอเคอันนี้เข้าใจได้เลย
แน่นอน สองได้พวกพ้อง
อ่ะครับ
สามได้เปิดสังคมให้กว้างขึ้น
ก็ตอนนั้นหนึ่งขายกันหมื่นสองก็ดี
อ่ารู้จักเพื่อนในหลายๆสังคม
แล้วตอนนี้
ใช่
แล้วตอนนี้มัน
อ่า
สี่นะครับ
เงียบ
ได้
ก็มันไม่มีคน
เหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกได้
ไม่มีคนขาย
ผจญกับพวกเล่ห์เหลี่ยมพวกอะไรทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ได้หลายๆอย่างเลยจากการ
อ่าอ่าเราจะได้รู้ ครับครับ อ่า
ดีกว่า
ในสุดท้ายเนี้ยเนี่ยผมอยากจะถามคุณต้อมอีกครั้งไม่ได้ถามใช้คำว่าไม่ถามใช้คำว่าฝากฝากข้อคิดที่ดีสำหรับคนเล่นพระแล้วก็ เอฟ ซี ของเราด้วย
แต่ว่า
อ่า
สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่วงการนะครับพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับ
อ่าฝากไว้หน่อย
ผมจะบอกนะครับพระเครื่องหลวงปู่ยังไม่ใช่ปลายน้ำ
ครับผม
แค่ว่าผ่านต้นน้ำมานะครับ
อืม
แต่ยังไม่ใช่ปลายน้ำยังไปได้อีกเยอะนะครับสำหรับคนที่เข้ามาศึกษาเข้ามาสะสมนะครับ
ครับผม ครับ
แรกๆนะครับดูไม่เป็นนะครับ เน้นซื้อแบบมีประกันไปก่อน
อ่า อ่า
นะครับ เหมือนผมเนี่ยดูไม่เป็นเนี่ยไปแบบไงห้างซื้อเองเนี่ยโดนโดน
ครับ ดีดีกว่าไปโดนเก๊ง่ายๆนะ
นะครับ แต่ถามว่าซื้อประกันซื้อเทียมเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติที่ว่าราคาจะสูงหน่อย
ครับ ครับผม
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราซื้อพระมาเนี่ยเราได้ความรู้
ครับ อ๋อ
เราซื้อพระแท้มาดูเนี่ยเราได้ความรู้
นะก็ฝากเนี่ยเป็นความรู้นะที่คุณต้อมเขาบอกนะครับเอฟ
นะครับ ครับ
ซี ที่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆนะครับก็ฟังฟังคุณต้อมไปนิดนึงเพราะว่าในในระยะประสบการณ์
ครับ
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะเจออะไรมาเยอะพอสมควร
ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีเขาไม่มีใครมาบอก
ครับผม
ไม่มีใครมาบอกออกมาถามเนี่ย
ไม่สอนนะนะ
ไฟฉายอันหนึ่งกล้องอันหนึ่งนี่พร้อมเงินในกระเป๋าไปนี่รับผิดชอบ
ก็ ใส่กันเลย
รับผิดชอบตัวเองเลย ผมนะครับ เริ่มต้นเล่นพระนะครับ
ครับ
ผมเล่นควบคู่นะ
อ่าอ่า
ทั้งโซเชียลและทั้ง
ครับ
ภาคพื้นนะ
ครับผม
ออนไลน์ออฟไลน์ผมเล่นมาคู่กันตีคู่ไปแล้วมันมันทำให้เราแบบแข็งแกร่ง
อ่า ครับผมก็ทุกวันนี้ยืนหยัดอยู่ได้เป็นพระเครื่องเจ็ดแปดเก้า
ประมาณนั้น ครับ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
ร้านอยู่ที่ชั้นสอง
ห้างเอซีสายใต้นะครับก็มาหาผมได้นะครับก็เวลา
อ่า ครับผม
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับหรือว่า
ครับผม
ทักเข้าไปที่ข้อความเพจพระเครื่องเจ็ดแปดเก้านะครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่าก็ฝากติดตามคุณต้อมด้วยนะครับผมเองไก่
ครับ
เอส ซี นะครับดำเนินรายการแบบว่า real time เลยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตาม เซียนพระเนื้อดีน้ำดีคนนี้นะครับรายการแบบนี้นะครับจะมีต่อไปเรื่อยๆถ้ามี เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ผมไก่
ครับ
เอส ซี กับคุณต้อมสับปะรดต้องขอตัวเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปดูครับคลิปหน้าจะเจออะไรกันและจะเจอเซียนคนไหนจะเจอสายอะไรตอนนี้ก็เราฝากขอบคุณด้วยครับวันนี้
ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ